สวัสดีค่ะ ปอนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้ว ก็นอนไม่ค่อยหลับอย่างตามเคย หลังจาก 3 วันมานี้คืออาการคือแย่มาก เหมือนกับคนแบบมันทรมาน เหมือนกับคนแพ้ท้องหนักๆ คือเพิ่งไปได้รับยามาเมื่อ 3-4 วันที่แล้ว ก็ไปให้ยา พอหลังจากกลับบ้านมา ก็เกิดอาการแบบนอนทั้งวัน อาการแบบเวียนหัวเวียนอะไร แต่นี่มันคือแบบอาการเริ่มต้นของการให้ยานะ คือมัน ยาตัวนี้มันแรงมาก แล้วมันเวลาเราได้รับมันปุ๊บ วันประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ พออาการเราจะทรุดมาก แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทนไหวไหม ทนได้ไหม แต่สำหรับปอแบบความรู้สึกว่ามันทนไม่ได้หรอกค่ะ แต่ว่าปอจะกินยานอนหลับแทนกับกินยาแก้อะไรอะแก้เวียนหัวแก้อะไรอะมันก็ไม่หายหรอกค่ะ แต่หมอก็ให้มา มันยามันแรงมาก แล้วก็ไปฉีดด้วย ไม่ให้เวียนหัว ไม่ให้อาเจียน ไม่ให้อะไร แต่มันทำไม่ได้อะ คือมันยังไงมันก็ อาการมันก็แบบเวียนหัวอยู่เหมือนเดิม มันหายใจไม่ค่อยออก แล้วมันร้อนหน้า ร้อนหน้า ร้อนตา แสบหน้า เป็นอาการแบบว่าเหมือนคนโดนน้ำร้อนอะไรเนี่ย มันมีความรู้สึกว่ามันไม่โอเค มันไม่โอเค ก็เอารีโมทมาสิ มันอยู่อย่างเงี้ย
มาม่าควรเอาไป
ไปให้ยาเริ่มแรก เป็นอาการแพ้มาก แพ้สุดๆ เป็นผื่นเต็มตัว พอมาที่สอง เกิดอาการหน้ามืดตามัวมาก เป็นอาการแบบออกแสบออกร้อน แล้วก็เป็นเหมือนแบบเวียนหัวมาก เหมือนใครแพ้ท้องหนักมันจะอ้วกแตกตลอด แต่มันจะเป็นอาการแบบนี้ มันมีความรู้สึกว่า ทั้งเหนื่อยทั้งทรมาน แล้วก็ไม่มี เราก็ไม่ค่อยอยากกินข้าว ไม่ค่อยอยากกินอะไร แล้วก็นอน นอนไม่หลับ แล้วพอนอนไม่หลับแล้วก็อาการก็แบบ มันเหมือนมันเริ่มจะช็อก พยายามแบบ หืดๆ แล้วพยายามที่จะทน ทน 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 นี่ก็
I got it. I got it.
เปลี่ยนแบตเตอรี่ จะดูนั่นจะ วันนั้นทำไมฟรีเสีย โอเคค่ะ เดี๋ยวปอขอไปเอาลูกแล้วก็ไป ก็ว่าจะไปนอน ลองดู เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ มาเล่าใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย